นายช่วยชีวิตฉันไว้
ตัวเธออีกคนคือวิญญาณของร่างนี้ ใครยัดเธอเข้าไปในร่างนี้เพื่อชดเชยวิญญาณที่หายไป
ฉัน นายกำลังพูดเรื่องอะไร
หุบเขายูหมิง
ท่านอาจารย์ ระวังตัวด้วย
อืม
อาจารย์ นี่คือสุดทางแล้วหรอ แต่ทำไมไม่มีอะไรเลย ตามแผนที่ นี่คือจุดหมายปลายทาง
เป็นไปได้ไหมว่ามีคนมาที่นี่ล่วงหน้า หรือไม่มีอะไรเลยตั้งแต่ต้น
แผนที่นี่ถูกซ่อนไว้อย่างดีในแผ่นหินจนไม่มีใครสามารถค้นพบได้ ที่นี่ไม่มีอะไรอีกแล้วจริงๆหรอ เวนเอ้ย ฉันดีใจเก้อเลย หืม
อากูลี่
อาจารย์ ด้านหลังนี่กลวง
อะไรนะ
นี่
มันคือภูเขาอาวุธวิเศษ ไม่คาดคิดว่าเรามีสถานที่ล้ำค่าเช่นนี้ในประตูนรกและสวรรค์
อย่างไรก็ตาม อาจารย์ ดูเหมือนว่ามีคนพบสถานที่นี้ล่วงหน้า อาจารย์ดูสิ มีชั้นวางว่างหลายชั้น และไม่มีร่องรอยอะไรเลย หากมองที่กำแพงหินที่เพิ่งถล่ม อาจารย์จะเห็นว่ามันถูกซ่อมแซม บางทีอาจมีคนเข้ามาที่นี่โดยไม่ได้ตั้งใจ และจงใจป้องกันไม่ให้คนอื่นค้นพบมัน
ดูเหมือนเป็นเช่นนั้น แค่อันที่อยู่รอบนอกก็เป็นอาวุธวิเศษที่เหลือเชื่อ ฉันไม่รู้ว่ามันเป็นสมบัติล้ำค่าที่ถูกเอาไป
อาจารย์ ดูนั่นสิ นี่คืออะไร
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ